Facebook แอบฟังเราจริงไหม เริ่มจากการที่ทดสอบในเรื่องของการดักฟังกัน
เลเวลที่สองเนี่ยคือเป็นการโทรเลย ส่วนเลเวลต่อมาทุกคนเราจะไปถึงเรื่องข้อความครับ และเลเวลสุดท้ายครับก็คือเราจะไปลอง search หาสินค้านั้นๆเลยเอาว่า
เพจแนะนำสำหรับคุณคือเพจ
Android
ฟาร์มการเกษตร
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ถ้าเกิดผมอยากจะปิดความเป็นส่วนตัวให้มันแบบโคตร privacy เลย ผมต้องทำไง
ผมสามารถกดซ่อนได้เลยครับ แบรนด์ที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ กดซ่อนโป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปิ
ไม่อยากเห็นแบรนด์ไหนก็ออกไปเลย
ทุกคนเคยไหมครับ เราคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆนะ
อืม
คือแบบเราไม่ได้ไปกด search หาอะไรเลยนะ
อืม
สมมติว่าคุยเรื่องของดินสอเนี่ย
อืม
อยู่ๆโฆษณาดินสอขึ้นมาเลย เคยไหม
เฮ้ย
พบกับเรารายการโกงมั้ยครับ
พวกเราช่อง ดี โอ เอ็ม ครับ หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วทาง Facebook หรือทาง Google เนี่ยเขามีการแอบฟังพวกเราอยู่เพื่อเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับ Data ให้กับลูกค้าเพื่อให้เขาเนี่ยยิง ad มาให้เรา
ผมว่าซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยกันแล้วว่า
อืม
อัดเสียงเราได้เลย หรือว่าแอบดักฟังเราอยู่อย่างเงี้ย วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันเลยครับว่า Facebook แอบฟังเราจริงไหม
ก็ในวันนี้เนี่ยเรามีทั้ง สอง ระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะ ซึ่ง iOS เนี่ยก็ผมบอกเลยนะเป็น iPhone ล่าสุดเลยสำหรับตัวนี้นะ
สิบห้า Pro Max Plus Ultra หนึ่งพันยี่สิบสี่ เทราไบต์
พี่ไม่เชื่อ
iPhone สิบห้า Pro Max ครับผม
อ่าและอีกฝั่งหนึ่ง
Xiaomi ห้า จี
อย่างของ iOS เนี่ยเป็น iOS เวอร์ชัน สิบเจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง
มี ยู ไอ นะครับ สิบสามจุดศูนย์หก
เราจะไปทีละระดับนะครับผม เริ่มจากการที่ทดสอบในเรื่องของการดักฟังกัน
ปิดล็อกหน้าจอทั้งหมด แล้วก็พูดในเรื่องที่มันไม่มีทางจะเป็นของเจ้าของเครื่องเนี่ยเลเวลที่สองเนี่ยคือเป็นการโทรเลย ส่วนเลเวลต่อมาทุกคนเราจะไปถึงเรื่องข้อความครับ ไปพิมพ์คุยในข้อความ Messenger ฮะ และเลเวลสุดท้ายครับก็คือเราจะไปลอง search หาสินค้านั้นๆเลย มาเราไปที่เลเวลที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ
ไมค์ไม่ได้เปิดอยู่นะ อย่างของ iPhone นะครับ ถ้าเครื่องเปิดไมค์อยู่เนี่ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ มันจะมีจุดส้มๆใช่ไหม อย่างถ้าเรากดเปิดกล้องปุ๊บ
อืม
จะมีจุดเขียวใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งจุดเขียวนี่คือกล้องบวกไมค์ แต่ถ้าไมค์เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นจุดสีส้มๆ
อืม
ตรงนี้ก็บอกว่า iOS ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็บอกเราตลอดว่าอะไรเปิดอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ย จากมุมมองผม การที่จะมาดักฟังเนี่ย โดยที่ไม่มีสัญลักษณ์ไมค์เปิดอยู่เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยครับ
อ่ะแต่ก็ต้องลอง
อ่ะก็ต้องลองดู
จะบอกในฝั่ง Android ก็มีความปลอดภัยเช่นกันครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆแล้วก็คือจะขึ้นนี่ครับ มีกล้องขึ้นมาว่าแสดงว่ากำลังใช้งานกล้องเราอยู่
อ่า
แปลว่าตอนนี้มันสแกนหน้าอยู่มันบอกนะว่ามันใช้กล้องอยู่
อ่า แล้วถ้าเปิดไมค์
แล้วถ้าเป็นเสียงเปิดไมค์ก็จะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ไมค์ตรงนี้ สีส้มเหมือนกัน
อ่ะอย่างผมนี่ ad ขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับปืนนะเพราะว่าดูคลิปเกี่ยวกับปืนเยอะ
อ่าอันนี้ ad ขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับบ้านครับ
นี่มีรถมีรถมีรถยนต์มีเช่าซื้อรถยนต์
มีรถเหมือนกันมีรถรถเป็นหมารถหมาครับรถ
สิบนาทีนี้เนี่ยเราจะพูดในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องเลย
เราไม่น่าจะ search มาก่อนในชีวิตอะ
อืมเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรแล้วกันสิบนาที
ในขณะที่หน้าจอล็อกอยู่ด้วยนะ
อ่ะล็อกอยู่เลย
อ่ะ
เราทำทรงแบบคุยกับเพื่อนไง
โอเค ปุ๋ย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 
อยากได้รถไถนาอยากได้รถไถนา
รถไถ อยากได้รถไถรถไถรถไถ
อยากได้รถไถ
ผมว่า
อย่างก๊อฟนี่ที่บ้านมีรถไถยัง
ที่บ้านผมใช้ควาย
แล้วมีปุ๋ยยัง
ยังไม่มีปุ๋ยเลยอยากได้ปุ๋ยเนี่ยมีปุ๋ยแนะนำไหม
เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่า ad ใน Facebook จะขึ้นของเกี่ยวกับพวกนี้ไหมเดี๋ยวเรา refresh
อ่ะ refresh หนึ่งก่อน refresh หนึ่งทีก่อนแล้วก็ไถไปสิบที
ที่หน้าฟีดนะครับ เฮ้ยมันเป็นเครื่องบินนะครับ
โอ้ย เครื่องบิน
แต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่เข้านะ
ดอกมะลิ โอ้ยดำ
เอาเฮ้ย
เพจแนะนำสำหรับคุณ
เฮ้ย เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
เพจแนะนำสำหรับคุณคือเพจ
เอาว่ะ
Android
ฟาร์มการเกษตร
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะผมยังเป็นยิงปืนเหมือนเดิมนะครับ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าของผมก็ยังเป็นยังเป็นบ้านเหมือนเดิมอ่ะยังมีเกี่ยวกับบ้านเหมือนเดิมมันอันนี้มันเป็นแค่เพจแนะนำอ่ะมันไม่ใช่
นี่อะไรอ่ะ
ad นะ
เออแต่เหมือนเหมือนเข้าข่ายนะเข้าข่าย
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ฝั่ง iOS นะครับไม่มี ad เกี่ยวกับการเกษตรขึ้นนะในส่วนของฝั่ง
Android ก็ไม่มีนะไม่มี ad นะ
Android มีขึ้นมาเฉยเลยเป็นเพจ แนะนำเป็นแนะนำมากกว่า
แต่ไม่มี ad ถือว่าเป็นแค่แนะนำเพจที่เราจะกดไลค์
แปลว่าเลเวลที่หนึ่งนะไม่ขึ้นนะทุกคน
เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าอาจจะมีนะแต่ในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่
มี อืม
iOS กับ Android มีการอัปเดตนะครับว่า
อืม
ถ้าแอปไหนเปิดไมค์เนี่ยจะแจ้งให้กับผู้ใช้รู้โดยการแบบขึ้นสัญลักษณ์อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ช่วงหลังมาเขาก็เลยไม่สามารถแอบดักฟังได้คนอาจจะสงสัยว่าดักฟังได้ไงอ่ะมันรู้เหรอว่าเราพูดอะไรก็นี่ครับถ้าคุณกด text to speech ใช่ไหมคุณจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์การเกษตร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 เห็นไหมว่าทุกอย่างที่ผมพูดไปตอนเนี้ย มันขึ้นมาเป็นข้อความเห็นไหม
อืม
นั่นก็หมายความว่า ความทันสมัยของ เอ ไอ ของคอมพิวเตอร์มันสามารถดักฟังเราได้จริงๆนะถ้ามันเปิดไมค์นั่นหมายความว่าถ้าเขาเปิดไมค์ได้ เขาสามารถดักฟังเราได้ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่า
อืม
ระบบไม่สามารถให้แอป Facebook เปิดไมค์แอปเปิดไมค์ได้แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะมีแต่นี้ไม่มีแล้วครับ
อืม อืม
อ่าแต่ทีนี้มันก็นำมาสู่การที่ว่า
เปิดไมค์ที่ Messenger ฮะผมใช้ทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยโทรหากันครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเขาจะเอาข้อมูลเราไปใช้เพื่อยิงแอดมาให้เราหรือเปล่าไป
อ่าเท่ากับว่าอันนี้เป็นการ จงใจให้แอปเนี่ยสามารถ
เข้าถึงไมค์
เข้าถึงไมค์เราได้เพราะว่าเราโทรเลย
อืม
โอเคโทรมาเลยโซ่อ่าตอนนี้เครื่องผมขึ้นสัญลักษณ์ไมโครโฟนแล้วนะฮะ
เครื่องนี้ก็ขึ้นสัญลักษณ์ไมโครโฟนแล้วนะเป็นสีเขียวๆ
ของ Apple นะ พอปิดไมค์ปุ๊บ ไมค์ถูกปิดนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ไมค์ถูกเปิด แต่ของ Android พอกดปิดปิดไมค์
ปิดไมค์ปุ๊บ
ไมค์ยังเปิดอยู่นะฮะ
ไมค์ใช้งานอยู่นะครับ
อืม
เปิดอยู่ หมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า Android มีการช่องโหว่นิดนึง
อืมผมว่ารอบนี้เราจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงผู้หญิงหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์แต่งหน้าแล้วกัน
อุปกรณ์แต่งหน้าอ่าโอเคเพราะว่าคืออย่างเครื่องดำเนี่ยมีแต่ปืนไม่มีอุปกรณ์แต่งหน้าอยู่แล้ว
เครื่องสำอางเครื่องสำอาง อ่า
อยากได้อ่ะคอนซีลเลอร์จังเลย
ที่มันแบบ ทำให้หน้าเนียนๆลิปสติกอะไรเงี้ย
อยากได้แป้งเมคอัพ
คือผมว่าผมอยากไปวัดสันนะ เพราะว่าอยากไปหาซื้อเครื่องสำอาง แป้งอะไรเงี้ย
อืม
แป้งทาหน้า อ๋อ ครีมกันแดดไง ผมก็อยากได้ เพราะช่วงนี้แดดแรง
อ๋อ จริงๆนี่ถ้ามีโฆษณาเกี่ยวกับพวกเอ่อเครื่องแต่งหน้านี่คือซื้อหมดเลยนะ
ใช่ใช่ น
เออขี่อแค่มีแบบว่า
ถ้าถ้า Facebook ฟังอยู่ก็ ก็ขึ้นมาให้หน่อยนะ แอดอะ
เออ
อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน
อืม เราโทรคุยประมาณห้านาทีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางตลอดเลยนะ วางสายเลย
เดี๋ยวเอ้ยแต่ต้องรอสักพักไหมต้องรอมันประมวลผลไหม
แล้วเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับว่ามันจะประมวลผล
อ่ะโอเคนะ
โอเคตอนนี้เราก็รอมาสักพักประมาณครบสิบนาทีแล้ว
อืม
ลองเข้าไปดูที่ Facebook ครับ
อ่ะ refresh ทีนึง
นี่ขึ้นพูดถึงเรื่องตำรวจตำรวจมาเลยไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะปืนมาเหมือนเดิมนะ เรื่องปืนมาเหมือนเดิม
อันนี้ปืนปะเนี่ยครับ มาเป็นบ้านเหมือนเดิมครับ
เรื่องปืนอีกแล้วมาอีกแล้วมา
นี่มาแล้วเนี่ยเว็บพนัน
อ่ะโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันฮะ
กาแฟ ไม่มี
สรุปไปเลยว่าเขาก็ยังรักษาความเป็นส่วนตัวของเรานะ
คืออาจจะไม่ได้มีการดักฟังระดับที่แบบเราโทรคุยแล้วเขาแอบมา
อืม อืม
ดูดเสียงจากที่เราพูดคุยกัน
ไปไป text to speech อะไรก็ไม่ใช่อ่ะ
น่า น่าจะไม่มีเพราะว่าจากที่ผมมองนะ
อืม
ปัจจุบันเนี้ยหลายๆฝ่ายนะ ทั้งตัว Android แล้วก็ iOS ต้องรักษาลูกค้าไว้
อืม อืม
แล้วถ้ามีลูกค้าคนหนึ่งฟ้อง ทาง iOS หรือ Android อาจจะโดนไปด้วย ดังนั้น
อืม
Android กับ iOS เขาก็คงตรวจสอบว่า ระหว่างที่ผู้ใช้โทรเนี่ยมีการแอบดูดเสียงไว้หรือเปล่า ก็คงไม่น่ามีหรอก
อืม
เพราะว่าไม่งั้นก็เข้าข่ายแบบ
อืม
เขาเรียกว่าแอบฟังอ่ะ นึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนถ้ามีคนมาแอบฟังเราเราก็ไม่ชอบไง
อืมอืม
งั้นก็คง ไม่จริงครับที่เขาดักฟังเรา
อ่ะโอเค เลเวลที่สองนี้ยังไม่จริงครับ และถ้าเกิดสมมติเราพิมพ์คุยกับเพื่อนล่ะว่าอยากได้ของสิ่งสิ่งนั้นจริงๆคราวนี้เนี่ยมันจะเอาข้อมูลในแชทของเราเนี่ยไปเป็น
อ่ะ
Data เพื่อยิง ad ให้เราหรือเปล่า
อ่าเป็นไปได้
อันนี้คือเลเวลที่สามอันนี้อาจจะเป็นไปได้
ไม่ได้เกี่ยวกับการดักฟังแล้วนะ เป็นอะไรที่แอปอาจจะจับได้ง่ายกว่า
อืม
ก็คือเป็นตัวอักษรละ
อ่ะเดี๋ยวเอสพิมพ์คุยกันสองคนว่าอยากได้อยากได้อะไรดีรอบนี้
เกี่ยวกับการทำฟัน ปวดฟันเนี่ยปวดฟันเหมือนกัน คลินิกทำฟันเดี๋ยว
พอรู้พอรู้
อีสองคนนี้เขาคุยกันจริงจังจัดอะเหมือนแบบเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานอะ
อยากไปหาหมอฟัน
ชอบฟันนะ
ไม่ใช่ดิ ยิ้มอยากยิ้มสวยๆอ่า
ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเลื่อนฟีดดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราพิมพ์คุยกันไปแล้ว
รีเฟรชนะครับ ศูนย์บาทออกรถได้ไม่ใช่นะ
รถ
นี่เที่ยวบินราคาถูก
บ้านเหมือนเดิม
เฮ้ย
มามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ลิฟต์
หรือมันมาช้าวะไอ้รอบเมื่อกี้เนี่ยที่คุยถึงเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยขึ้นมาแล้ว อาจจะ
เจ็ด เริ่มมาแล้ว
มีการ delay หรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้เป็นเสี่ยวมี่ปะ
เสี่ยวมี่ไม่เป็น
ตัวเนี้ยผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเครื่องเสี่ยวมี่ถึงมาขึ้นโฆษณาใน iPhone ผม เพราะว่าเครื่องที่แชทกันเนี่ยของ เอสโซ เนี่ยเป็นเครื่องเสี่ยวมี่นะครับเขามีข้อมูล เลยสามารถยิง ad มาได้
กดไลค์เนี่ย
อันนี้เป็นปัจจัยอื่นนะครับ แวดล้อมที่เขานำมาใช้
อืมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเรื่องที่เราคุยกันนะ
ไม่มีอะไรขึ้นเลย
ไม่มี
ล้มเหลววะเนี่ย Facebook แอบฟังข้อความที่เราแชทคุยกันไม่จริงครับ
เรามาถึงเลเวลสุดท้ายกันดีกว่าครับ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นความเป็นไปได้ที่มากที่สุดแล้วนะครับ คือเราจะทำการ search หาสินค้านั้นๆบนช่องค้นหาของ Facebook นะ อ่ะโอเคครับ และในเลเวลสุดท้ายนี้เราจะมา search สินค้าเกี่ยวกับพวกหมวดหมู่เด็กอ่อนนะทุกคน ไป
อันนี้เป็นการแบบแสดงความจำนงให้เขารู้เลยนะว่า
อืม
เราสนใจสิ่งนี้
อืม ใช่
โดยการกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย
อืม
แต่อันนี้
กดไลค์ด้วยใช่ไหม
อันนี้เจอเลยว่าไม่ให้ดู
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เห็นเด็กนะครับ
อ่า
แล้วก็ไปดูโพสต์ นี่ไงขึ้น ad มาใช่ไหม อันนี้มันขึ้น ad มาเพราะว่าเราพิมพ์เนาะ
รถไลค์ด้วยไหมเอา
เล่นเล่นเป็น TikTok เลย <laughs> กดไลค์ออก กดไลค์ออก อยากได้จังเลยอะไรเงี้ย <laughs> กดหัวใจด้วย
อันนี้เราทำการให้อัลกอริทึมเนี่ยมันตรวจจับง่ายมากขึ้นว่าเราสนใจเรื่องนี้คือการเข้าไปกดไลค์เพจที่เป็นหมวดหมู่ของเกี่ยวกับหมวดหมู่นั้นๆนะครับ การกดไลค์เพจหรือการเข้ากลุ่มเนี่ยสามารถที่จะยืนยันได้ง่ายสุด ทีนี้เรามาดูนะครับ รอบนี้คือการ แสดงความจำนงแล้วว่าเราสนใจสิ่งนั้นจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ที่แบบเปิดเผยแล้วนะคือกดไลค์เนี่ยนะ
อืม ปึ๊บ
จะขึ้น ad มาเรื่องนั้นๆไหม
อ่าโอเค
เอ้ยขึ้นเลย
เฮ้ย ขึ้นแล้ว
เรื่องมาแรกขึ้นเลย
ยังเป็นประกันชีวิตอยู่
เกี่ยวกับเด็กนะเห็นไหมมาแล้วโรงแรมเกี่ยวกับเด็กนะ นี่มาเลยนม
เรียบร้อย
ลูกเต๋าเนี่ย
ก็ไม่รู้อะไรทำไมมีแต่มามา
ขึ้นเลยอ่ะ
เออทั้งทที่ตอนแรกนี่เป็นบงเป็นบ้านนะ
นี่มาเลยเนี่ย
อ่ามาแล้วนี่ไง
อืม
ไม่รับการสนับสนุน
นี่
อืม
แสดงว่าเหมือนเขาจัดกลุ่มกลุ่ม category แล้วแหละ
โอ้
อืม
โหนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาบ่อยมากเกี่ยวกับเด็กเนี่ยพอกดไลค์ไอเพจพวกนี้หรือกดไลค์พวกนี้โหเยอะมาก
อืม อันนี้คือแค่แป๊บเดียวนะทุกคนจะบอกว่าแป๊บเดียวจริงๆนะ
โอ้โหนี่มาอีกแล้ว หกอันแล้ว นี่คาร์ซีทเด็กมา
อะไรที่มีมีปนนะ
คาซีเด็ก
ไม่มีอะไรปนเลยเนี่ย เพราะว่าเราไปกดไลค์เพจเกี่ยวกับสินค้านั้นๆครับแล้วก็ไปกดไลค์โพสอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เปิดเผย
อืมอืม
เนาะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมากคือเลื่อนๆมาปุ๊บเจอเลยเลื่อนๆมาปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บเจออย่างเงี้ยคือแบบ
อืม อันนี้ก็คือเจอทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย
อ่า
และอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมอยากจะปิดความเป็นส่วนตัวให้มันแบบโคตร privacy เลย ผมต้องทำไง
คือจริงๆจะบอกว่าไอการที่ Facebook เนี่ยมีระบบในการดูความสนใจของเราแล้วก็ขึ้น
อืม
ad ตามที่เราสนใจเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องที่แย่ไปทั้งหมดนะมันก็ยังมีข้อดีอยู่ในด้านที่แบบว่าทำให้ประสบการณ์ผู้ใช้งาน
อืม ดียิ่งขึ้น
ดียิ่งขึ้นครับ
อืม
ถ้าใครไม่อยากให้ Facebook เนี่ยติดตามเราหรือว่าขึ้น ad อะไรที่มากวนใจเรานะครับ
อืม
สามารถเข้าไปปิดได้เหมือนกันนะครับโดยการเข้าไปที่แอป Facebook ก็เลื่อนไปที่การตั้งค่าตั้งค่าเราจะเห็นคำว่าทางลัดไปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่การกำหนดลักษณะโฆษณา มันจะอยู่แถวๆนี้ให้เราเข้าไปดูได้นะครับ
อืม
เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ผมก็เข้ามาแล้วอ่าเราดูตั้งค่าการตั้งค่าโฆษณาของคุณ ผู้ลงโฆษณาที่คุณเห็นเนี่ยคุณก็สามารถปิดได้เหมือนกัน นี่โอ้โห พอเข้ามาดูตั้งค่าเนี่ยตอนนี้แบรนด์ที่กำลังขึ้นฟีดผมอยู่เนี่ยมีบอกหมดเลยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเด็กเล็กหมดเลยนะเนี่ยจากเมื่อกี้นี้ผมสามารถกดซ่อนได้เลยครับแบรนด์ที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้กดซ่อนโป๊ะโป๊ะปะโป๊ะ
อืม อืม
ไม่อยากเห็นแบรนด์ไหนก็ออกไปเลย
ปี มันก็บอกเราตรงๆนะว่าตอนนี้เขากำลังเอาอะไรมาให้เราดูอยู่เนี่ยฟีด
อืม ใช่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 
เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เด็กนี่นะครับเขาตรวจจับผมไปเรียบร้อยแล้วจากการที่ผมกดไลค์เพจต่างๆเนี่ยนี่อาหารริมทางอาหารที่ผลิตจากนมเราก็สามารถกดซ่อนได้นะครับผมเห็นน้อยลงได้อย่างนี้
อืม กำหนดได้เยอะเลย
คือเยอะมากๆทุกคนลองไปกด
เอาลองไปเล่นดู
ไปเล่นไปปิดได้นะฮะ
โอเคและสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยมองว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยฮะผมพวกเราก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับรายการโกงมั้ยครับนะเร็วๆนี้พวกเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ทำเป็นอะไรอ่ะ
เสื้อครับเสื้อโกงเท่ากับฆ่าคนครับมิจฉาชีพทำให้คนฆ่าตัวตายเยอะมากมันก็ไม่ต่างจากการฆ่าคนนั่นแหละ
อ่าอืม
เดี๋ยวรอสั่งเสื้อกันได้ที่เร็วๆนี้แหละ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามรายการโกงไหมครับทางช่อง ดี โอเอ็ม
อ่า
ครับ